สวัสดีครับพบกันนะครับกับแกะกล่องแค้มป์นะครับ วันนี้เรามีสินค้าชิ้นใหม่มานะครับ วันนี้เรามาแกะกล่องแค้มป์นอกสถานที่กันนะครับ สินค้าชิ้นนี้เป็น นักดื่มครับสายดื่มต้องชอบแน่นอนนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูกันเลยว่าคืออะไรนะครับ ทันทันทันนั่นคือ ไม่ใช่ <laughs> นั่นคือนี่นะครับผม นี่นะครับเป็น ที่เปิดขวดนะครับ Hazet นะครับ จาก Made in เยอรมนีนะครับผม สายเปิดขวดสายอุปกรณ์ช่างนะครับ ควรจะมีติดไว้นะครับ อันเล็กๆกระทัดรัดนะครับ น่าจะประมาณ 1 นิ้ว 2 นิ้ว 3 นิ้วประมาณ 3 นิ้วนะครับผม 3 นิ้วนิดๆนะครับ ขนาดนะครับผม เราสามารถทำเป็น ที่เปิดขวดได้นะครับผม นี่นะครับ Hazet นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศ โดยรอบกันเลยนะครับ วันนี้เรา เปลี่ยนสถานที่ บรรยากาศดีมากครับ ขอบคุณครับ